ทำไมคนไทยมักอายคะเวลาที่จะพูดถึงเรื่องเซ็กอะค่ะ
เออลองลองลองความเห็นตัวเองเป็นยังไงบ้างก่อน
อายค่ะ
อายอะไรทำไมถึงอายเออฮะ
<laughs> ก็ <laughs> ก็อาย
เขาบอกว่าคนไทยชอบแอบทำไม่ชอบพูดจริงไหม จริงไหมชอบแอบทำเรื่องอะไรอะไรทั้งหลายนั่นลองยื่นให้น้องข้างๆที่เป็นผู้ชายว่าเขาอายไหม
ไม่ค่อยอายครับ
ไม่ค่อยอายเออใช้ได้แล้ว โอเค อ่าทำไมถึงไม่ค่อยอาย
ก็มันปกติธรรมดาครับเฉยๆ
เป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วเวลาเราเราถามว่าอายเนี่ยอายใคร อายใครอายใครตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตอบไม่ได้ไม่รู้ว่าอายใคร
<laughs> ถ้าเอามาพูดกันกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะก็อายเพื่อนแต่ว่าถ้ากับคุณพ่อคุณแม่นี่ก็ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ในเรื่องเนี้ยค่ะ
ขนาดเพื่อนๆก็อายใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นไงนะไม่กล้าพูดรู้ไหมเรื่องเซ็กนี่เป็นเรื่องประหลาดมากนะครับสมมุติว่าใครใครไม่เชื่อลองเป็นคุณหมอที่ตอบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวปัญหาเรื่องเซ็กนึกออกไหมถ้าบอกว่าวันนี้ให้คนมารับปรึกษานี่นะนั่งกันเงียบเลยไม่มีใครผมปรึกษาถ้าบอกว่าให้โทรศัพท์ได้เท่านั้นนะสายไหมเลย นะครับเหมือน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 น้องๆนึกออกไหมถ้าเกิดกลางวันที่เราเจอกันเนี่ยเราจะคุยเรื่องอะไรไม่เคยคุยกันนะพอกลับไปถึงบ้านคว้าโทรศัพท์หากันเลย เวลาคุยกันแล้วไม่เห็นหน้ากันรู้สึกสะใจไหม นี่เป็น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 ลักษณะของคนไทยไม่ว่าเรื่องนี้หรอกเรื่องอื่นก็เหมือนกันไม่ค่อยพูดหรอกนะเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เรื่อยๆเพราะว่ากลัวว่าพูดไปแล้วไม่ดีมีความรู้สึกอะไรๆต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นลักษณะปกติของวัฒนธรรมแบบไทยๆก็คงไม่มีคำตอบเพราะมันเป็นวัฒนธรรม เหมือนเช่นเวลาเราบอกให้โหวตนึกออกไหมอ้าวโหวตว่าอย่างนี้ไหมยกมือกันไหมครับไม่ยกนั่งกันเฉยๆ